ถามเลย จะถามอะไร
ตอบเลยเหรอ ตอบเลยเหรอคะ
ถามอะไรอ่ะจะถามอะไร
ไม่ได้แต่งชุดไทย
ก็เดี๋ยวที่ ก็ตอนบ่ายนึง แล้วอะไรอ่ะ
แล้วเรื่องประมงเนี่ยค่ะยังขาดแคลนแรงงานเยอะไหมคะ
อะไรนะ
เรื่องประมงอะค่ะการขาดแคลนแรงงานในภาคประมงอะค่ะ
อ๋อก็เรากำลังดำเนินการอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะ นะอะไรอ่ะถามอะไรอีก
หมายถึงว่าแรงงานที่ที่ให้เข้ามาโดยถูกกฎหมายนี่ใช่ไหมคะ
โอเคโอเค เอามีถามอะไรไหม
ยังยังยังต้องมีปัญหาที่จะต้องจัดการเร่งด่วนไหมคะช่วงนี้ในส่วนของภาคแรงงานค่ะ
เราเราจะจัดการเรื่องแรงงานประมงอยู่แล้วนะเรื่องแรงงานประมงนะเพื่อที่จะทำเรื่องที่
ค่ะ
report นี่ให้ได้เป็น tier สองนะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จับเรื่องค้ามนุษย์ด้วย ค้ามนุษย์ด้วยโอเค แล้วอะไรฮะ
เห็นตอนนี้มีข่าวท่านนายกอาจจะไม่ได้อยู่กับพลังประชารัฐ
โอ้ยนายกมีอยู่พรรคเดียวเนี่ยนายกจะไปตั้งพรรคอะไรไม่ไปแล้วก็จะมาเมื่อไหร่ก็มาเลย
อ๋อ
เฮ้ยโถ่เอ้ยไป
ตอนนี้ ตอนนี้
ออกไปถามคนออกข่าวดีกว่า
ท่านรองท่านรองถือว่า
ว่าไปออกข่าวได้ไง
ท่านรองถือว่าได้เตรียมใบสมัครไว้ให้นายกเซ็นเรียบร้อยถ้าจะเป็นสมาชิกพรรค
แล้วจะไปสมัครทำไมล่ะนายกก็พรรคก็สนับสนุนนายกอยู่แล้ว
อืม
ฮะ
ไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรค
ผมไม่ต้องเป็นเป็นทำไมอ่ะก็ยังไงก็อยู่กับเราอยู่แล้วก็เราก็อยู่กับนายกอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้โหไปออกข่าวกันเองอ่ะไปพูดกันเองอ่ะ
ค่ะ
เชิญเนี่ยพวกนักข่าวนี่แหละ
ต้องต้องมาถาม
ถึงต้องมาถามท่านเนี่ยคะ
ท่านท่านรอง
ไปถามไปหาคนปล่อยข่าวดีกว่า
ค่ะ
ว่าไปใครปล่อยข่าว
อ๋อ
ไปไปถามไปหาคนเปล่าข่าวปล่อยข่าวดีกว่าว่าใครปล่อยข่าวแล้วเอามาบอกผมเลย
เห็นมีการบอกว่าไปตั้งพรรคสำรองไว้แล้วอะไร
ท่านรอง
โอ้ยไม่มี มีพรรคเดียวจะเอาให้ตัวให้รอดเลย
แต่ตอนนี้พรรคดูเหมือนกับว่ามีทิศทางโดยเฉพาะการกำหนดนโยบายที่จะเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เตรียมนโยบาย
ตอนนี้เตรียมพร้อมสู้ศึก
โอ้ยมีมีนโยบายผมมีอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงอ่ะคุณไปห่วงคุณห่วงทำไมอ่ะคุณไม่น่าเป็นห่วงแทนผมเลยนะ
สู้ศึกเลือกตั้งแล้ว โอ้ยอยาก ก็อยากให้มีบิ๊กเซอร์ไพรส์รวมทั้งตัวบุคคลนโยบายอย่างนี้ยค่ะ
เออไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะคุณไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องเอาไงถามมาสิ
ค่ะท่านท่านคะตอนนี้เหมือนเรื่องรถทหารใช้ขนของจะดูแบบว่าถูกโจมตีเยอะมากเลยค่ะหลังท่านนายกบอกแบบนั้นไปอะค่ะ
ก็เตรียมการไว้เตรียมการไว้ เตรียมการ ยังไม่ได้ขนเตรียมการไว้ถ้าเขาหยุดก็จำเป็นต้องช่วยประชาชน
ค่ะ
ช่วยผู้ผู้ประกอบการ
มีการ
นะ
ค่ะฝ่ายค้านบอกว่าจะขัดต่อกฎหมายหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่าไป
เราก็ ไม่รู้ว่าขัดขัดหรือไม่ขัดก็ต้องช่วยประชาชนไว้ก่อนนะนะ
กังวลไหมคะจะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์โจมตีท่านนายกแบบ
เงี้ยค่ะ
อืม นายกต้องคิดแล้วนะถึงทำ แล้วไงมีอะไร
ท่านท่านคะในในสภาเห็นบอกว่ายังมีปัญหาเรื่องขององค์ประชุมอยู่เลย
อ๋อไอ้เรื่ององค์ประชุมนี่
ท่านจะต้องกำชับอีก
ก็ก็บอกกับทาง เอ่อสสไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ต้อง ต้องช่วยกันนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะนะ เพราะว่าเพราะว่าสสเองก็ บางคนก็มีธุระมีอะไรบางคนบางคนก็เจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะ โอเค
ในในในงานวิปพรรคร่วมต้องกำชับอีกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ เขารู้กันอยู่แล้วนะ พรรคร่วมก็รู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวประธานวิปเขาคุยกันอยู่แล้วนะ
ภาพการชิงปิดประชุมแต่ภาพการชิงปิดประชุมเพราะว่าสมาชิกน้อยจะไม่มีอีกใช่ไหมครับ
ก็เราพยายามจะไม่ให้มีนะก็เราก็บอกไปบอกพูด บอกสสไปหมดแล้วนะ
ฝ่ายค้านเขามองว่าอันนี้เป็นจุดอ่อนของเราแล้วเขาก็เตรียมจะใช้เกมนี้ตลอดเลยอะค่ะท่าน
เอางั้นคุณเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า เป็นฝ่ายค้านเปล่าล่ะ
หนูหนูหนูถามจากฝ่ายค้านมาค่ะ
อ๋องั้นคุณก็ไปถามไปไปตอบฝ่ายค้านเองนี่คุณก็ถามฝ่ายค้านเอง
แบบนี้มันจะกลายเป็นจุดอ่อนให้ฝ่ายค้านเล่นงานเราไหมคะ
ไม่มีไม่มีจุดอ่อนนะผมก็เราเราก็ทำเต็มที่นะ นะโอเคมีอะไรกัน
ดูดูเหมือนกับว่าการประชุมครั้งนี้มีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ด้วยมีการมอบงานงานด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใครนะ
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
บิ๊กโจ๊กเข้ามาประชุมด้วย
ผมจะไปมั่วอะไรอ่ะผมไม่เกี่ยวนี่ ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้คุมตำรวจจะมาถามเลยผมอ่ะ
ก็เห็นท่านมาร่วมประชุมตรงนี้ด้วยครับ